เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังในคำในเรื่องของคำพูด ความคิดและการตัดสินใจ หงุดหงิดง่ายนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ระวังปัญหาสุขภาพนิดนึงนะคะ ระวังปัญหาบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้ยินข่าวคนเจ็บคนจากหรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ ระวังหกล้ม ระวังเกี่ยวกับขาเข่านะคะ หรือใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ ความดันนะคะ หรือระบบภายในก้อนเนื้อเนื้องอกต่างๆนะคะ ระวังนิดหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่โรคจะกำเริบขึ้นมานะคะ ช่วงนี้หงุดหงิดง่ายนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ ระวังในเรื่องของคำพูดและการตัดสินใจ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะได้ของมีค่าเข้าบ้านนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน อายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีฟ้า สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีชมพูให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ เจ็ด ห้า หนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ